ก็ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมก็จะมากระต๊อบร้างกลางป่านะทุกคนที่อาจารย์ดุงได้มาพิสูจน์รอบที่แล้วนะทุกคนที่แบบมาเจอหมอผีนะครับผมวันนี้ผมก็เลยแบบ จะมาพิสูจน์นะทุกคนมาตามล่าหมอผีด้วยทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจอหมอผีที่อยู่ใน กลางป่าแห่งใหญ่หรือเปล่าทุกคนที่อยู่ในกระต๊อบร้างนะทุกคนก็วันนี้นะทุกคนผมก็ไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะทุกคนวันนี้พี่เชนก็มาเป็นเพื่อนผมนะพี่เชนจะพาผมไปกระต๊อบร้างนะครับผม
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาน้องนันไปตามหาความจริงนะครับที่อาจารย์ดูมางวดที่แล้วมากับพันวังซึ่งเจอไอ้หมอผีเนี่ยทำพิธีเนี่ยซึ่งวันนี้ถ้าเราเจอเนี่ยเราอาจจะ ปราบมันได้เลยนะถ้าปราบได้พวกผมก็จะปราบทั้งสองคนเพราะตอนนี้ผมก็ได้เรียนวิชาคมกับอาจารย์ทั้ง9คนเรียบร้อยนะครับก็ในวันนี้ถ้าผมเจอนะครับผมบอกตรงสนุกแน่ครับเจอดูเดือดจริงๆครับเอาอย่างนี้ถ้าไม่เสียเวลาเราไปกันเลยไหมนัน
ไปเลยพี่เดี๋ยวพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับผม
ไปครับ วันนี้จะไปตามหาความจริงให้พี่ FC ได้เห็นกันนะนั่นนะเพราะ ไอ้กระต๊อบหลังเนี้ยที่พี่มางวดที่แล้วกับน้องจอยนะพี่เจอ เหมือนกับว่าไอ้หมอผีหรือว่าชายปริศนาเนี้ยเหมือนกับว่า รู้ไหมในกระต๊อบเนี้ยมันมีกลิ่นสาบกลิ่นอะไรเหม็นมากเลยแล้วเราก็เจอเหมือนกับถ้ำที่หนึ่งนะมันเป็นโพรงไม้เดี๋ยวพี่จะพาไปให้น้องนันเห็นปะ
ไปพี่
มันจะมีโพรงไม้ตรงที่หนึ่งนะครับพี่ที่ผมมางวด
นี่นะวันนี้ พี่เชนจะแนะนำผมไปนะทุกคน ผมก็แบบ
เพราะที่ผมมากับน้องจอยกับอาจารย์ดูงวดที่แล้วเนี่ยเหมือนกับว่า เราเจอโพรงไม้ ไม่ไกลนะครับ แต่ตอนนี้เราอุ้ยนัน เจอไหมนั่นนะโพรงไม้อยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวไปใกล้ๆ
รอผมเห็นแล้ว
ไปใกล้ๆไป ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ากลิ่น เหม็นมากไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรนะครับพี่ FC ทุกคน เราจะไปใกล้ๆก็ยังไงเดี๋ยวผมไอ้โพรงเนี้ยผมข้องใจนานแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะมาพิสูจน์ให้พี่ FC ได้เห็นกันนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ เรามองไกลๆเหมือนกับหน้าคนเลยนะครับพี่ FC ทุกคน ผมก็กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวต้องซูมให้ใกล้ๆนะครับมันเหมือนโพรงอะไรเข้าไปข้างในนะครับเหมือนกับว่ามันมีคนอยู่ข้างในหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะก็อาจจะแตกต้องขอโทษพี่ FC ด้วยนะครับ นี่นะครับ มันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในมองเราตลอดนั่น เจอไหม
ใช่พี่
เหมือนกับมีคนอ่ะ แต่ตอน
สัตว์ป่าหรือเปล่า
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยเพราะมันเป็นเข้าไปในโพรงเจอไหมมันมีโพรงด้วย
อาจจะเป็นสัตว์พวกเม่นหรือเปล่าพี่
เราก็ไม่รู้ไง
ไปกันต่อดีกว่าพี่
แค่ เดี๋ยวว่างๆพี่จะมาพิสูจน์ดูอีกทีว่าข้างในเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นโพรงใหญ่มากเลยนะพี่ FC ทุกคน นี่นะครับ ไปนี่ถ้าไม่เสียเวลาเราไปตามหาไอ้หมอผีคนนั้นก่อนดีกว่าไป
ไปพี่
เรื่องระยะทางก็ตอนนี้ พอบอกตรงนะมันอยู่ในกลางป่าใหญ่เลยนะครับเพราะตอนนี้ ล้อมรอบด้วยป่าไม้พวกไผ่เผยมากเลยนะครับพี่ FC ทุกคน นี่นะครับ ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขอโทษพี่ FC เด้อ นี่เราก็มาแค่ตองคนพอเราต้องรีบ มาพิสูจน์ให้พี่ FC ได้เห็นกันว่าไอ้หมอผีคนนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่ไหมถ้าอยู่ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยผมจะมา จากการดูเพื่อมาปราบไอ้หมอผีคนนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาน้องนันมาพิสูจน์ดูไงน้องนันบอกว่า ยังไม่ค่อยเชื่อ 100% นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาน้องนันมาพิสูจน์ดูว่าไอ้หมอผีคนนี้ยังอยู่ที่เดิมไหมนันไประยะทางมันก็ต้องใช้เวลาเดินทางพอมานะครับพี่ทุกคน ลมพัดก็แรงมากเลยนะครับ อะไรนั้น
เกือบหล่นพี่ ทางมันลื่นเนี่ย
เราเจอหมอผีนะครับคือใช้ที่กันมาอาจารย์ดูว่าเป็นหมอผี แต่ที่ผมมากับน้องจอยงวดที่แล้วเราไม่รู้ว่าเป็นหมอผีแต่ตรงที่มันอยู่เนี่ยกลิ่นสาบเหม็นมากเลยเราไม่รู้มันทำอะไรหรือสิ่งอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันซึ่งผมกับน้องหลงแล้วก็น้องจอยแล้วก็อาจารย์ดูไปเนี่ย มันเหมือนปรากฏตัวให้เราเห็น เข้าตรงในบ้านเลยนะครับพี่ในแค่ในกระต๊อบพูดง่ายว่าในกระต๊อบเนี่ยมันปรากฏให้เราเห็นแล้วอยู่มันก็หายตัวไปนะครับซึ่งวันนี้ จะมาตามหาความจริงอีกครั้งหนึ่ง เราจะเจอไม่เจอเนี่ยต้องคอยดูอีกทีหนึ่งครับพี่ทุกคน
ถ้าวันนี้เราไม่เจอหมอผี
ไม่เจอก็
เราก็ต้องกลับใช่ไหม
ใช่เพราะตอนเนี้ย ถ้าเราไม่เจอก็เราก็ สงสัยมันคงจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วมันคงจะไป กลัวมันจะไปทำร้ายชาวบ้านอ่ะดินานเข้าใจไหมกลัวมันจะไปเล่นมนต์ดำใส่ชาวบ้านอ่ะ เพราะตรงกระต๊อบหลังเนี้ยเพราะข้างหน้านู่นนะมันเป็นหมู่บ้านร้างคล้ายๆหมู่บ้าน คนกะเหรี่ยงอ่ะ
อ๋อหมู่บ้านร้างอีก
เป็นหมู่บ้านคล้ายๆคนกะเหรี่ยงแล้วก็ตอนเนี้ยมันโดนหมอผีเล่นงานปุ๊บแบบไอ้เนี้ยไอ้ชาวบ้านเนี่ยมันก็หนีออกไปหมดอ่ะแล้วตอนเนี้ยหมอผีมันเคลียร์ปรากฏให้เราเห็นมาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อตอนนี้พี่เชนกำลังจะพาผมไปหมู่บ้านร้างใช่ไหม หรือว่ายังไง
พาไปดูกระต๊อบก่อน
อ๋อก็
กระต๊อบและตรงเลยกระต๊อบไปมันจะเป็นหมู่บ้านคล้ายๆหมู่บ้านชนเผ่ากะเหรี่ยงใช่ไหมนันแต่โดนไอ้หมอผีเล่นงานเนี่ย
ใช่ไหม
มันโดนหมอผีเล่นงานปุ๊บละตอนเนี้ยชาวบ้านก็หนีกระเจิงกระจายหายไปหมดไง แล้วอันเนี้ยหมู่บ้านก็กลายเป็นไม่มีคนอยู่อ่ะ
อ๋อ
ออกมานี่เหมือนกับฝนจะตกยังไงไม่รู้นะ
หึ
เสียงอะไร
ไม่รู้เสียงอะไรก็ไม่รู้ เสียงคล้ายๆมีคนกระโดดอะ พลุ่ม ไปต่อเถอะ
ไปไปไม่ต้องทัก
ใกล้จะถึงยัง
ตายแล้วมันตายแล้ว
อันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน
นั่น นี่แหละกระต๊อบหลังนี้แหละที่
เออ
น้องจอยพาพี่มาดูเนี่ยมันมีหมอผีอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อกระต๊อบหลังนี้เหรอ
ใช่ เหมือนกับว่าไอ้หมอผีเนี่ยมันอยู่ข้างในแต่วันนี้เราไม่รู้จะเจอมันหรือเปล่า
อ๋อคือว่าวันนี้พวกเรามาตามหาหมอผี
ใช่ไป
ไปดิ
ไป
อ๋อทุกคนวันนี้นะทุกคนพวกผมก็ได้มาตามหาหมอผีนะทุกคน
ไอ้หมอผีที่เล่นงาน
หมอผีที่มันเล่นมนต์ดำไสยศาสตร์นะทุกคน
ใส่ชาวบ้าน
ที่ใส่ชาวบ้านนะหมอผีมันได้มาพักอาศัยอยู่บริเวณนี้นะทุกคนนี่นะ
ข้างหน้านู้นมันจะเป็นหมู่บ้านแค่หมู่บ้านร้างอ่ะตอนนี้ชาวบ้านเขาไม่กล้าอยู่แล้วไงนานเข้าใจไหม
อ๋อ อ๋อ
พอได้ยินชาวบ้านเขาเล่าให้เราฟังอ่ะ ไอ้หมอผีเนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้แล้วข้างหน้านู้นเป็นหมู่บ้านร้าง
โอเคพี่
เหมือนกับชาวบ้านไม่กล้าอยู่เพราะไอ้หมอผีเนี่ยมันเล่นมนต์ดำใส่ชาวบ้านชาวบ้านเลยก็ต้องหลบหนีไปที่อื่น
คือว่าวันเนี้ยพวกผมนะกับพี่เคนนะครับผม คือว่าเราจะมาตามหาหมอผีนะทุกคน นี่นะเหมือนหมอผีจะ ทำอะไรสักอย่างนะทุกคนปักธูปไว้หนึ่งดอกนะเหมือนธูปจะมอดไหม้ไปแล้วนะ นี่นะทุกคน บริเวณกระต๊อบก็จะประมาณนี้นะทุกคน
เหม็นเหม็นได้กลิ่นสาบไหม
ได้กลิ่นไหม
กลิ่นแรงมากเลย
มีตัวอะไรตายข้างบนหรือเปล่าพี่
ไม่มี พอพี่มางวดที่แล้วพี่ก็กลิ่นเหม็นมากเลย
นี่นะทุกคนกระต๊อบที่หมอผีได้มาทำไสยศาสตร์ใส่ชาวบ้านนะเพราะหมอผีมันอยู่กลางป่าเลยนะ นี่นะทุกคนรอบๆผมในมิดแอปไพหนามมาทุกคน นี่นะ
ตรวจสอบรอบๆกันไป
อ๋อถึงว่าหมอผีมันชอบมาทำไสยศาสตร์ในป่าใช่ไหม
ใช่ดูพิธีมันทำพิธีดีเนี่ยมีธูปมีเทียนนั่นนะเจอไหม
มัน อ๋อนี่นะทุกคน
มีธูปเนี่ยเจอป่ะ
มีธูปด้วยนะนี่นะ
อย่าไปจับนั่น อย่าไปจับของมัน เพื่อของมันจะเข้าตัวเรา
นี่นะทุกคน หมอผีได้มาทำไสยศาสตร์ในที่ตรงนี้นะ
อย่าเข้าไปนั้น มันเป็นที่นอนของหมอผีบางทีอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เราเข้ามา สำรวจก่อน นี่นะทุกคน
รอบๆดูก่อน
หมอผีได้ มาพักอาศัยอยู่ในป่าที่แห่งนี้นะ เพราะหมอผีคนนี้เหมือนมันจะมาทำไสยศาสตร์บริเวณรอบๆนี้นะ เหมือนมีเทียนด้วยทุกคน ตอนนี้ผมเหมือนผมเจอเทียนนะ
เบอร์ไปรอบๆก่อนนะครับ
เนี่ยทุกคน ไม่รู้หมอผีเอามาทำอะไรนะ
นั่นจะไปจับของมันนานๆ มันอันตรายเดี๋ยวของมันจะเข้าตัวเรา
นี่นะทุกคนเทียนนะ แล้วก็ธูปนะมีธูปด้วยนะทุกคนเนี่ย ธูปกับเทียนนะเหมือนหมอผีจะมาทำนะ
เดี๋ยวผมก็เช็ครอบๆบริเวณ ไม่เจออะไรนะครับสงสัยหมอผีไม่อยู่หรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วพี่เชนพาผมมาหาหมอผีนี่อันหมอผีรู้ตัวแล้ว
เฮ้ยนั่น
อะไร
มานี่ดิเร็ว
อะไร
นี่ไอคนนี้แหละ
อะไร ไหน
นี่
ไอ้คนนี้เหรอ
ใช่ไอหมอผีคนนี้แหละที่อาจารย์ดูมางวดที่แล้วเนี่ย ที่น้องจอยมาแล้วก็น้องจอยเจอเนี่ย ดูดิ มันถอยก่อนมันเดินมาแล้ว
ทุกคน
อย่าไปเข้าใกล้กับโต๊ะมันบอกเลยอย่าไป
ตอนนี้หมอผีได้ออกมาแล้วนะทุกคนเหมือนหมอผีไปทำอะไรในป่าก็ไม่รู้นะตอนนี้หมอผีกลับมาแล้วในกระต๊อบนะเดี๋ยวตอนนี้ผมกับพี่เชง
บอกเลยอย่าเข้าไปในกระต๊อบมัน ออกมา
ต้องถอยออกห่างๆกระต๊อบก่อนนะ
เดี๋ยวออกมาก่อน
ทุกคน ไม่รู้ว่าหมอผีนี่มันจะทำไสยศาสตร์ใส่พวกเราสองคนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้เราต้องระวังตัวให้มากๆนะ
ผมเข้าไปในกระต๊อบมันแล้วกระต๊อบมันก็เหม็นใช่ไหม
ใช่กระต๊อบนี่เหม็นสาบมากเลยทุกคนเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปสำรวจนะเหม็นสาบมากๆเลยตอนนี้เหมือนหมอผีกลับมานี่เหมือนตอนนี้ลมพัดมาแรงมาก แล้วก็แบบเหม็นสาบมากเลยนะทุกคน
ดูมันกำลังทำพิธีอยู่ ก็
ตอนนี้ผมจะตั้งกล้องก่อนนะ มันหมอผีกำลังทำอะไรสักอย่างนะทุกคนดู
นั่นถอยมา
มันกำลังทำพิธีนะทุกคน ดูนะทุกคน ผมไม่รู้หมอผีกำลังทำอะไรนะทุกคน ด้วยดอกแบบนี้ดิ เหมือนหมอผีได้เรียกด้วย
นั่นเร็ว
ไปพี่
ไป เฮ้ย
ทุกคนมีแกเห็นอะไรหรือเปล่านะทุกคน
ไอเราสองคนเมื่อกี้นี้ครับผมกับน้องนันก็ได้ไปแอบนะครับเพื่อตั้งกล้องทิ้งดูว่าหมอผีเจอหมอผีตอนนี้เราเจอเมื่อกี้นี้ใช่ไหมแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรตอนนี้
ใช่ทุกคน
เรากับน้องนันเนี่ยจะเดินทางกลับก่อนนะครับพี่ซีเอาลูก
ตอนนี้หมอผีไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวงี้ทุกคน ตอนนี้มีแกพวกเราได้ตั้งกล้องทิ้งไว้แล้ว
เดี๋ยวเราเดินทางกลับก่อน ใช่
เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่รู้ว่าหมอผีไปไหนหรือเปล่า
เพราะมันอันตรายมาก
เดี๋ยวตอนนี้ ผมกับพี่เชนกลัวว่าหมอผีจะทำของใส่พวกเรานะ
จะเดิน ไปเร็วๆ
เดี๋ยวพวกเราต้องรีบเดินทางกลับ
นันเร็ว
นะทุกคนไป
เพราะตอนนี้มันอันตรายมากเลยเพราะเราก็ไม่ได้เอาอาจารย์ดูตอนนี้เราพี่ก็เรียนวิชามาพี่ก็เหมือนกับว่าสู้วิชามันยังไม่ได้ไอ้หมอผีคนนี้เก่งกล้ามาก
ใช่ทุกคน ก็ดูดิมันมาทำกระต๊อบอยู่ในป่าเลยพี่ก็ดูดิ
ครับตอนนี้
มันน่าจะแบบโหของน่าจะคังจัดอะไป
พอตอนนี้ก็เวลา
ทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับอีกโหไกล ไกลอยู่นะพี่เชน เดี๋ยวเราเดินกลับไปถึงนู่นเลยนะ
ที่ทุกคนครับเมื่อกี้นี้ผมทำงานก็ตั้งกล้องทิ้งไว้นะครับถ้าเจออะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับถ้าเจออะไรก็เพราะผม เราไม่รู้จะเจอเพราะเราไม่ได้เจอ เราเจอเสร็จเราก็เดินทางกลับ ตั้งกล้องทิ้งไว้อย่างเงี้ยตอนนี้ เราก็ต้องเดินทางกลับเนี่ยพอใช้เวลาก็ นานพอประมาณใช่ไหมนั้น
ใช่พี่
แต่ดูท่าทางแล้วหมอผีคนนี้มีฤทธิ์เดชมากเลยต้องมีอย่างเดียวต้องให้อาจารย์ดูมาปราบ
ถึงว่าดิมันมาทำวิชาอยู่ในกับป่าหรือขนาดนี้พี่เชน
เรา
ก็ต้องคิดดูแล้วอะ
ปราบไม่ได้หรอกนันเพราะที่ ได้ฝึกวิชาอาจารย์เก่งแค่9ท่านเองตอนเนี้ยคนที่สิบเนี่ยพี่ก็เดินตามหา ยังเจอแล้วก็ยังไม่ได้ไปเรียนวิชาเลยเนี่ยตอนเนี้ยมีอย่างเดียวต้องให้อาจารย์ดูมาปราบหมอผีคนเนี้ย น้องนันก็จะเดินทางกลับไปบริการรวมไม่ได้เป็นนะครับตอนนี้เราก็ได้ ก็ดูแล้วมันน่าจะมีวิชากล้ามาก เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าหมอผีคนนี้มีวิชาอาคมมันเก่งมากเลยทำให้ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต้องหนีกันหมดนะครับเพราะเขาเล่นมนต์ดำใส่ชาวบ้านนะเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ย
ใช่ทุกคน
เดี๋ยวผมกับนันเนี่ย
ไอ้หมอผีที่อยู่กลางป่านี้นะทุกคนมันได้เล่นมนต์ดำใส่ชาวบ้านไปทั่วเลยนะทุกคนมันก็เลยแบบต้องอาศัยมาอยู่ในป่านะเพราะมันอยู่ในบ้านมันได้ไม่ได้นะเพราะถ้ามันอยู่ในบ้านยังไงมันก็โดนเก็บอยู่ดีทุกคนมันเลยแบบหนีออกมาอยู่ในกลางป่าคนเดียวนะเพราะมันทำแบบไสยศาสตร์ใส่ชาวบ้านเยอะเกินไปนะมันเลยแบบไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านนะ
เดี๋ยว
ทุกคน
เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาน้องนันไปพิสูจน์ หมู่บ้านร้างที่ไอ้หมอผีเล่นงานใส่ชาวบ้านถึงชาวบ้านไม่กล้าอยู่เนี่ยเดี๋ยว
อ๋อทุกคนพี่เชนบอกผมแบบนี้นะทุกคนโอกาสหน้านะทุกคนพี่เชนจะพาผมไปในหมู่บ้านที่โดนไอ้หมอผีคนนั้นเล่นงานนะทุกคน
เป็นหมู่บ้านร้างชาวบ้านไม่กล้าอยู่เลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวพี่เชนจะพาผมไปนะ มันเป็นหมู่บ้านร้างนะทุกคนเพราะชาวบ้านไม่กล้าอยู่นะกลัวว่าหมอผีจะกลับมา
เล่นงานชาวบ้าน
เล่ นงานชาวบ้านอีกครั้งนะเลยชาวบ้านแบบได้อพยพย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยนะทุกคนผมก็สงสารชาวบ้านมากเลยนะ
เราก็ต้องถ้าไม่มีวิชาผมเนี่ยเราก็ไม่กล้ามาหรอกนะเพราะไอ้หมอผีคนเนี้ยมันมีวิชาเล่นงาน มันเล่นงานเราได้ด้วยไงแต่ตอนเนี้ยเราก็มีวิชาพี่ก็เป็นห่วงน้องนานเหมือนกันน้องนานก็ได้เรียนวิชามา ได้ไปเรียนวิชากับอาจารย์ตู่ก็ ไม่เท่าไหร่ไงกลัวจะโดนเล่นงาน
ผมเรียนถึงอาจารย์ที่15แล้ว
อาจารย์ที่15
15แล้วพี่ผมไปเรียนเด้อไปพี่
ตอนนี้เราเดินทางกลับบ้านอีกไกลเพราะ
ใช่พี่
ตอนนี้ก็2 โมงเกือบจะ 3 โมงแล้วพี่ทุกคน
ตอนนี้ผมใช้เวลาเดินทางมาก็พี่เชนก็ไกลพอสมควรนะอันนี้เราต้องใช้เวลาเดินกลับอีกโอ้แบบไกลมากๆนะ แบบเดินกลับนี่2 รอบเลยนะ
เอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวเราขอแค่ตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะเราต้องรีบเดินทางกลับไปเนาะ
ใช่พี่
อย่างนี้นะครับพี่ FC ทุกคนก็เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับน้องนันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
เอาละครับผมใครชอบคลิปนี้นะทุกคน
ต่อไปนะครับยังไงก็ผม
ก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมกับพี่เชนนะช่วยกันกดแชร์หน่อยทุกคน
ลาไปแล้วนะพี่ ครับ
ช่วงนี้ แบบยอดวิวผมกำลังขึ้นนะทุกคนก็ช่วยกันแชร์ให้ผมหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมเข้าไปติดตามพี่เชนคนลังข่าวนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมเลยนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยวผมกับพี่เชนตอนนี้ก็จะขอตัวเดินทางกลับ บ้านก่อนนะทุกคนเราต้องเดินทางอีกไกลพอสมควรนะเดี๋ยวเจอกันนะครับผม